สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของกัมพูชากันสักนิดหนึ่งซึ่งแน่นอนว่ากัมพูชาหรือเขมรเนี่ยเขาก็มีความขัดแย้งกับทางฝั่งไทยโดยที่เราไม่ได้ไปหาเรื่องเขานะครับก็มีแต่ทางฝั่งเขมรเนี่ยเขาเอารวมๆเลยคือเหมือนอยากมีตัวตน คือประเทศไทยเนี่ยก็จะดังในหลาย ๆ เรื่องทางเขมรก็จะพยายามแอบอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นต้นฉบับของประเทศไทยนะเหมือนกับว่าอยากจะให้ชาวต่างชาติรู้จักและให้มาสนใจประเทศเขาแถมอีกอย่างเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยก็ชอบชูธงอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวชูธงท่าเดียวเลยก็คือบางทีมันก็ผิดกาลเทศะบางครั้งไปต่อยมวยครับแพ้ด้วยนะครับแพ้ชาวญี่ปุ่นก็ยังอุตส่าห์ขอไปชูธงสักนิดนึงนี่ก็เป็นเรื่องราวของเขมรซึ่งเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากมีตัวตนแหละจริงๆก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าการมีตัวตนเนี่ยก็ควรทำในลักษณะที่มันถูกต้องให้มันมีกาลเทศะแล้วก็เป็นไปตามเขาเรียกว่าเป็นไปตามกฎเป็นไปตามหลักที่เขาทำกันไม่ใช่ว่าไปทำอะไรที่มันไปผิดหลักหรือไปละเมิดประเทศคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของชุดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหลายๆเรื่องครับที่เขาชอบมาละเมิดไทยแล้วก็อ้างเรื่อยว่า เป็นต้นฉบับขณะที่ของเราใส่ของเขาบางก็คือของเราเนี่ยใส่ของเรานี่แหละใส่ของเราในบางอย่าง แต่ว่ามันอาจจะเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมร่วมอย่างอัปสราเนี่ยโอ้โหรีบแบบทันทีเขาว่าเอ้ยทางไทยเนี่ยไปขโมยของเขานะต่างๆนานาครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่เขาชอบเคลมเลยเหลือเกินนะครับก็คือเรื่องของนี่ครับอาหารการกินของไทยอะไรต่างๆ นานาเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นขนมครกห่อหมกผัดไทยเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงขนมของไทยนี่ก็เยอะแยะเช่นกัน ซึ่งถามว่า เขมรเนี่ยเขามีอาหารประจำชาติเขาไหมหรืออาหารของประเทศเขาไหมเนี่ยมันก็น่าจะมีนะครับ มันจะมีคอมเมนต์ที่ผมได้ทำใน YouTube แล้วก็มีแฟนก็คือมีผู้ติดตามมาคอมเมนต์เขาพูดถึงว่า อาหารเนี่ยจริงๆอาหารบ้านเขาเนี่ย จะเป็นอาหารแบบไทยซะส่วนใหญ่ก็คือเขาทางคนไทยเนี่ยก็อยากจะกินอาหารแบบเขมรก็คือไปที่ไหนในเขมรเนี่ยก็มีแต่อาหารไทยหมดเลยแบบนี้เป็นแบบนี้พอเขมรพอคนไทยถามไกด์เขมรไกด์เขมรก็บอกว่าโอ้ยอาหารเขมรจริงๆไม่มีหรอกก็เป็นอาหารไทยซะส่วนใหญ่แล้วก็อาหารเขมรเนี่ยมันไม่น่ากิน <laughs> สุกๆดิบๆอะไรก็ว่าไปนะครับอย่างเช่นภาพนี้เลยก็ทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเด็กนะครับเขาก็ได้โพสต์ภาพอาหารเขมรแล้วก็บอกว่านี่มันคืออะไรมันเป็นยังไงเนี่ยมันดูนัวแท้นัวก็คือประมาณว่าน่ากินหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ มันจะปลอดภัยไหมอะไรต่างๆนะครับพอดูจากลักษณะแล้วมันก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ว่ามันจะก็คือจะถูกสุขลักษณะหรือไม่ก็เราก็รู้กันอยู่นะครับว่าลักษณะการทำของเขมรเนี่ยการทำกับข้าวหรือการทำอาหารเนี่ยไม่รู้ว่าจะถูกหลักอนามัยหรือเปล่า แต่ว่าถามว่าดูนัวไหมก็ขึ้นอยู่กับ รสนิยมการกินของแต่ละคนนะครับว่าชอบลักษณะแบบไหนอาจจะถูกปากถูกรสนิยมใครบางคนก็ตามนี้นะครับ ทางเพจ Facebook เขาก็บอกว่าใครเคยไปเที่ยวกัมพูชาแล้วกินหอยอันนี้บ้าง นี่เดินผ่านหลายรอบแต่ยังไม่ได้ลองจริงจังสักทีเลยคือมันสุกไหมเป็นตานัวแท้ ก็เป็นรถเข็นขายอาหารนะครับ ดูแล้วน่ากินหรือเปล่าก็แล้วแต่มุมมอง เป็นหอยครับ แล้วมันแดงๆแดงๆอะไรไม่ทราบโรยอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะถูกสุขลักษณะหรือไม่ เนี่ยนะครับผม <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นผมกิน ถ้าให้ผมกินผมก็ไม่กินนะครับ ไม่ค่อยกล้า แล้วก็ ผมไม่ชอบกินอาหารที่ประเภทต้องแกะๆเพราะว่ามันเปื้อนมือ แต่คนอื่นอาจจะถูกใจก็ได้ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนดูจากลักษณะดูวิธีการปรุงว่ามันถูกต้องหรือเปล่ามันถูกสุขลักษณะหรือเปล่า กินแล้วจะท้องเสียหรือไม่ ส่วนคอมเมนต์ของคนไทยก็ประมาณนี้ครับว่า หอยไม่ได้ปรุงสุก มีแค่ความร้อนจากแดดกับเครื่องปรุงโรยๆ เสี่ยงปนเปื้อนแบคทีเรียและตัวอ่อนพยาธิปรสิตมากไม่แนะนำให้กินค่ะ คนบางท่านก็บอกว่าคาวมากๆ บางคนก็บอกว่าอร่อยมากค่ะ แต่พยาธิเน้นๆพยาธิเน้นๆ <laughs> ดูตรงฝามันจะมีเครื่องปรุงฉ่ำๆหอยข้างในมีกลิ่นคาวๆ เลือกร้านที่มันขัดฝาหอย โดยรวมก็คือไม่ปลอดภัย เราไม่รู้ว่าต่อให้เลือกร้านดีๆเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ